ว่าไงครับเพื่อน เห็นเครื่องแบบนี้ชอบหรือเปล่า ถูกใจหรือเปล่า เครื่องโล่งๆนะครับ All New ตัวท็อปเครื่อง 3,000 ครับผม 3,000 เทอร์โบหล่อๆแบบนี้สุดๆแบบนี้ เพื่อนชอบหรือเปล่า มาครับ สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่าครับผม พบกับเสี่ยยะทั้งทีลูกค้าต้องได้รถดี รถแรงไปวิ่งครับผม มาเลย เครื่องแบบนี้แต่งแบบนี้ชอบหรือเปล่าหม้อน้ำมีเนียม เก็บห้องโล่งงานเทพๆสวยๆแบบนี้สายไฟเก็บเนียบ แม็กใหม่ยางใหม่ ยางนี่ดอกยางลึกๆเลย ถูกใจเพื่อนหรือเปล่า ถูกใจหรือเพื่อนหรือเปล่า เบิ้ลตัดสับระเบิดนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ130,000นะครับเลขไมล์130,000วัดบูทหนึ่งตัวนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปกระจกหน้าจอ กล้องถอยพร้อมพวงมาลัยนาดี้ กระจกไฟฟ้าเพื่อนชอบหรือเปล่าจบ0 บาทนะครับฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวนะครับซื้อได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายรับเหมาตัดอ้อยตัดยางตัดมันขุดมันนะครับมาเสี่ยยะรับจบให้ตรงนี้เลยค้าขายตลาดนัดค้าขายแผงลอยซื้อได้ทั่วประเทศไทยนะครับเหนืออีสานกลางใต้ไปหมดครับเพื่อนครับผมจัดให้เพื่อนทุกคนครับผมมาสีฟ้าแก้วแค่สีก็ 30,000 กว่าบาทแล้วถูกใจเพื่อนหรือเปล่านะครับคันนี้ All New 3.0 นะครับปี 2014 ราคาขาย 619,000 บาท เพื่อนดูอยู่นะครับแคปหน้าจอมาหล่อๆเอาส่วนลดไปเลย 20,000 บาทนะครับผ่อน 11,000 บาทครับผม ถูกใจเพื่อนนะครับผมแล้วก็เพื่อนที่กดแชร์ไปแล้วมีเพื่อนมาซื้อมาจองอีกนะครับเอาค่าแนะนำไปอีก 5,000 บาทครับผมเพื่อนรับชมอยู่จากจังหวัดอะไรมั่งกดหัวใจให้ทีคอมเมนต์บอกด้วยว่าอยู่จังหวัดอะไรเดี๋ยวจะส่งเสื้อ FC Fanpage ไปนะครับผมห้องเครื่องโล่งถูกใจไหมครับวัยรุ่น